มาเป็น Friend of ANESSA ปีที่ 2 แล้วครับ ก็ดีใจครับที่ได้มา represent กันแดดที่ดีเป็นกันแดดอันดับหนึ่งของเอเชียให้กับทุกคนครับ
มันพิเศษยังไงบ้างฮะ
อะไรนะครับ
มันพิเศษยังไงบ้าง
ไม่รู้
พิเศษยังไงเหรอครับ ก็มันก็จะมีหลาย Product ให้ทุกคนได้เลือกครับ อย่างที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวอ้าวภาพหายไปแล้ว ครับผม ANESSA Gold Milk นะครับ
อ่า
เป็นตัวที่รับจบอะแบบว่าไม่ว่า
เออ
Activity คุณจะเป็นยังไงก็ รับจบได้หมด คุมมัน
อ่า
12 ชั่วโมงซึมไว
อ่า
ผู้ชายก็ไม่เหนอะหนะผู้หญิงก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่
อ่า อ่าฮะแดดเมืองไทยร้อนๆอย่างนี้แดงแรงยังสู้ไหวไหม
อะไรนะครับ
แดดแดดแรงแรงมันสู้ไหวไหมเออ
สู้ไหวไหมสบายมากครับ อย่า
เหมาะสำหรับแดดเมืองไทยเนอะ
ครับผมเหมาะมาก
SPF เท่าไหร่ครับตอนตัวนี้
ครับ SPF
เอ๊ะเออ
ครับ PA บวก4บวกครับผม
โอ้
ข้อมูลเป๊ะมากเลยนะ
ยาวไปเลยครับผม
ปีที่สาม
เออ
วันนี้ MC มาขอพี่แม่มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ วันนี้ก็ มาออกคนเดียว
อ่าเหงาเหรอเหงาเหรอลูก
ครับ ก็ไม่ครับ เพราะว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
อ่า
แต่ว่านานี้อยู่ในใจอยู่แล้วป่ะคะ
เขาไปงานอื่นแหละ
อ่า
แต่ใจก็อยากให้เขามาด้วย
มาก็ดีจะได้มาช่วยพูดคุยเพราะเราก็พูดไม่เก่งกันทั้งคู่ครับ
เอาปกติเวลาออกงานคนเดียวรู้สึกยังไงสกายปกติเออมีนานี่อยู่คู่ด้วยกันยืนคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยเสริมกันพูดครับ ก็กลายเป็น
เออ
introvert สองคนที่พยายามจะช่วยกันพูด
อ่า
แต่ว่าถ้าการ skill การพูดคู่กันนี้ตอนนี้คล่องแล้วป่ะคะ
งานนี้เหรอครับ
ไม่คล่อง
ไม่ทั้งสอง
ทั้งคู่
เราคู่เรารับ
คนทั้ง
เรา
ส่งกันได้ยัง
เริ่มคล่องแล้วครับ พยายามจะคล่องอยู่ครับ ต่อให้สังขารจะไม่อำนวยก็ตาม
เออ
ฝากงานเราหน่อย
ไหนพี่ตีกลับแล้วเหรอ
งานอะไรซ่า
พี่ตีมาแล้วเขามาหาแค่นั้นเลย
มาแล้วก็ดีจริง
ไม่กำลังใจจริงอาจจะฝากงานเราด้วย
ๆครับผมก็ฝากงานจริงๆงานคือชิเซโดนะครับกินซ่าครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมาในนามของ
อ่า
ANESSA ครับผมก็
เออ
ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ยิ่งถ้าซื้อวันนี้มันจะยังสามารถใช้ไอตัว e-receipt ได้มาลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อ่าสี
ใช่ครับผม
จ้ะ
อ่ะสกายชีวิตช่วงนี้ยังปังไม่หยุดเลยเนี่ย
เขาบอกว่าตอนนี้หนูวาสนาดีมากเลยโลกปังไม่หยุดไม่หยุด
ขาขึ้นขาขึ้นปีทอง
ยังไงอะถ้ามันถูกจริงมันต้องถูกหวยแล้วไหมอะ
โอ
อ่า
้ เธอยังติดใจเรื่องนี้อยู่เหรอ
ไม่ได้เจ็บใจแต่ถ้าเป็นเราได้ก็ดี
เอ
เออ
อปกติเคยถูกมาไม่หวยอะถามจริง
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยอะคือผม
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เออ
เคยจริงๆเคยซื้อแค่ครั้งสองครั้งตอนช่วงที่ ถ่ายหนังนะครับ หนังปฏิบัติการกู้หวย
เออ
ตอนนั้นเล่นเกี่ยวกับลอตเตอรี่พอดีก็เลยแบบว่าลองซื้อ
เออ เออแล้ว
ครั้งสองครั้งแผงลอยคุณป้าข้างหน้า
เออแล้วถูกไหม
ก็ ถูกกิน
เออ
ไม่เคยได้กับเขาเลย
แล้ว
เออ
แล้วด้วยความปังขนาดเนี้ยครับมันแบบมีไปมูหรือแบบอะไรมาไหมเสริมดวงหรืออะไรมาไหมแบบขนาดนี้แล้วอะตอนเนี้ย
หลังจากนี้เหรอครับหรือ
มูไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ว่าที่
มูมา
ก่อนหน้า
ผ่านมา
ก่อนไหมเออแบบได้มูอะไรแบบจริงจังมาก่อนไหมแบบ
นี้
ก็จริงๆเชื่อวิทยาศาสตร์ครับยังยืนยันคำเดิมอยู่แต่ว่าก็ไปมูมาบ้าง
อ่า
ก็ไปกับนานี้นี่แหละครับไปที่เชียงใหม่
เออ
ได้แดงใช่ไหม
เอาไปผูกได้แดงอะเหรอ
อ่า
เออ
อันนั้น
อันนั้นมันความ
มันขอ
เน้นขออะไรเออไปเน้น
รักไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
ขออะไรมา
ไปเน้นขออะไรเออ
ขอมิตรจิตมิตรใจไม่ได้ขอเงิน
ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องงานอย่างเงี้ยครับขอให้แบบว่า
อืม
งานสำเร็จผลงานที่ทำด้วยกันมันแบบว่า
อืม
ทุกคนชอบ ครับ
ก็ต้อง
เรารู้
มันก็ได้นะต้องไปแก้บน
ไปแก้ ต้องไปแก้ไหม
รอติดตาม EP ถัดไปครับ
นี่
อ๋อ
<laughs>
แต่เรารู้สึกยังไงกับภาพที่คุณมองว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นของเราที่แบบเออปังมากดี
คู่จิ้นขาขึ้น
ดีขึ้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งผ่านเบญจเพสมาเนาะ 25
อืมอ่าฮะ
นี่ก็เพิ่งเข้า26
อืม
ก็เหมือนเราผ่านแบบว่าอุปสรรคแต่ละอย่างไปแล้วครับก็
อืม
พยายามจะเต็มที่กับทุกผลงานเราก็แบบ ไม่ได้แบบลอยตัวเราก็แบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็พยายามจะคงความเป็นตัวเองของความเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมไว้ครับ
ตั้งรับทันไม่รู้กับกระแสที่เข้ามาแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือ เหมือนที่ผ่านๆมาเราก็มีแบบขึ้นขึ้นลงๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตในวงการบันเทิงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า
อืม
เหมือนเป็น adventure บทใหม่ที่เราก็ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ผมว่าก็เป็น step ที่มันแบบว่าท้าทายกับชีวิตเราเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับก็ต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งต่างๆจาก คนที่เขาเคยผ่านมาแล้วด้วย
เหมือนที่กายเคยบอกว่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแบบว่าให้กลับมาทำงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยจะได้มีความหลักใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยครับ ก็ดีครับ ก็รู้สึก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็น่าจะสามารถทำให้เรา adapt ใช้กับชีวิตการทำงานเราได้มากขึ้นด้วย
กับการอย่างมีการมี partner ในการทำงานด้วยกันมันทำให้รู้สึก safe มี safe zone มากเพิ่มขึ้นมากไหมสกาย
ก็ safe นะครับ เพราะผมมาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ
อืม
การที่แบบว่ามีเพื่อนมาคอยแบบ cheer up มาคอยแบบ ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า สองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวอะเนาะมันก็พยายามช่วยคิดทำให้งานออกมาในแบบว่า best version ที่สุด เพราะว่าแนวทางในการใช้ชีวิตแนวทางในการทำงานของพวกเราสองคนก็มีความคล้ายกันค่อนข้างมากครับ
เหมือนที่บอกว่าเราลิขิตมาเองที่หลายคนแซวกันลิขิตมาเองคนนี้
ก็ไม่ได้
มันทำให้เราไปด้วยกันได้
ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแบบเราไม่ได้แบบลิขิตเองขนาดนั้นผมว่ามันก็ ต้องมีคำว่าโชคชะตามาด้วยแล้วกัน เพราะว่าการที่แบบว่า เราจะได้แบบมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบว่าจะโคจรมาเจอกันครับก็ต้องขอบคุณปัจจัยหลายๆอย่างทั้งผู้ใหญ่ทั้งพี่ถา พี่ๆผู้กำกับทีมงานทุกคนครับที่ทำให้ พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนได้ครับ
หลายคนลุ้นเรื่องผลงานต่อไปแล้วนะว่างานคู่จะเป็นยังไงจะเป็นซีรีส์วายเลยไหมหรือว่าจะเป็นแนวมิตรภาพเพื่อนๆเหมือนเดิม
มิตรภาพแน่นอนครับ
แต่จะเป็นวายไหม
มิตรภาพครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพครับ
มิตรภาพแบบไหนก่อน
วายมิตรภาพ
ว่า
<laughs> มิตรภาพจริงๆมิตรภาพจริงๆแบบ bro
โห
friend to friend
เออ
เป็นเลยยังคง สถานะเดิม
ครับ
แฟ
เพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไป
อ่า
ครับผม
เออพี่ขอถามอีกนิดนึงเหมือนว่าช่วงหลังๆมาเหมือนสกายแบบเหมือนละลายพฤติกรรมตัวเองทำคอนเทนต์มากขึ้นเล่นแบบโซเชียลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ได้ไปแบบไป relax กับเราด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วขอถูกหวยได้ไหมคะ
เออ
ได้เลยครับพี่แจ็คกี้พรุ่งนี้ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
ไม่แต่ว่าเรานั่นแหละมาเล่นโซเชียลเยอะขึ้นเพราะว่าอะไรคะอยากสร้างสีสันหรือว่าอยากจะแบบจอยบ้าง
ก็เหมือนพอมันมีTikTok เข้ามาใช่ไหมมันก็ได้เห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลองทำบ้างมันก็ดูแบบสนุกดี
เออ
คือที่ผ่านมาก็ทำได้แหละแต่แค่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรก็
แต่ตอนนี้ไงเอา
แต่ตอนนี้อยากทำแล้ว
moment นี้มันมาตอนไหน feel นี้มันมาตอนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะทำแล้ว
คือแบบมันเป็นความรู้สึกโดยแบบว่ามันพูดไม่ได้แบบมันอยากทำมันก็อยากทำอะ
อืม
แต่ถ้าต่อให้ใครมาบังคับให้ทำเงี้ยเราก็คงไม่ทำ
เราเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
มันก็เป็นความรู้สึกของเราเองก็
อืม
อยากจะแบบว่า หาอะไรมาให้แฟนแฟนคลับได้เห็นหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบเห็นเขาบ่นคิดถึงอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะ
เออ เออ
สร้างคอนเทนต์ทำอะไรมาให้ทุกคน
แต่หลายคลิปบางอันมันก็จะ shot feel บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันแบบ
ไม่ช็อตไม่ช็อตมันก็เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
เออ
ใช่แต่เราก็เนี่ยพยายามทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบ based on ความเป็นตัวของเราเอง
อืม
ครับก็ไม่อยากให้แบบ กระแสอะไรมาเปลี่ยนเราได้เราก็อยากเป็นตัวของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อย
ยากไหมยากไหมกับการทำคลิปแต่ละคลิปก่อนมันจะออกมาเนี่ยรู้สึกว่า
ๆยากมากเลยอ่ะแบบชีวิตเปลี่ยนอ่ะแบบสมัยก่อนถ่ายแค่ภาพนิ่ง
เออ
เออ
ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโออ่ะแล้ววิดีโอมันแบบยากกว่าภาพนิ่งอ่ะเนาะ
เออ
lip sync บางที
มันต้อง
lip sync อะไรอย่างเงี้ย
มี edit มี lip sync มีเต้นอะไรเงี้ย ชีวิตยากเหมือนกันนะยุค 2.0 3.0 4.0
อะไรไม่ถนัดที่สุดสิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดเลยในการทำคอนเทนต์รู้สึกว่าแบบไม่ถนัดเลยเต้นเหรอหรือยังไง
เออ
เต้นเนี่ยก็ถ้าฝึกบ่อยๆก็ยังพอได้แต่ส่วนใหญ่คือแบบจะ take เดียวอ่ะ
ไม่
แบบเปิดโทรศัพท์ข้างๆแล้วก็เต้นตาม
อ่า
เออ
มันก็เลยจะ delay นิดนึง
พูดถึงเรื่องเต้นมันจะมีไวรัลหนึ่งเรื่องเต้นที่เต้นกับพี่นินิว
สกายสัก
อ๋อพี่นินิว
บนเวที
ใช่ครับ
ชุดเหลืองหลายคนแบบว่าเป็นไวรัลมากอะ
ครับ
จังหวะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เราสัมผัสร่างกายเรามันสมานกันหรือยัง
สมานเป็นแผลเงี้ยสมานกันแล้ว ครับก็โอเคแหละก็ fan meet เนาะมันเป็นสเกลเกือบเกือบคอนเสิร์ตแล้วเราก็ต้อง
อ่า
ให้เกียรติ choreograph นิดนึงเขาก็ออกแบบท่าเต้นมา
เออ
แล้วก็มีเวลาซุ่มซ้อมก็ เอาให้มันตรงจังหวะบ้าง
เออ ใช้เวลากับมันนานไหมสกายกว่าจะเอ้ยกล้ามเนื้อจำได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าแบบ repeat ทำมันซ้ำๆผมว่ามันก็ จำไปเป็นแบบเหมือน muscle memory อะครับ
อ่าฮะ
เราใช้เวลาประมาณนึงเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะกับการเต้นกับการ
อืม
perform ครับ
อันนี้ยากขึ้นไหม
ยากขึ้นไหม
ตอน นี้อาจจะยากขึ้นในสิ่งในเรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ยสำหรับสกาย
ยากไหมเหรอ ก็ยากสำหรับผมไหม ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแค่เราต้องหาจุดที่มันแบบว่า get along ไปด้วยกันได้
อืม
connect กับแพลตฟอร์มตรงนั้นได้อะเหมือนพอมันจับจุดได้แล้วมันจะไปต่อเองได้ผมว่า
ส่วนใหญ่ปรึกษาใครมีที่ปรึกษาไหมในการทำ
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือเป็น
เออ
ชาวแบบ anti-social หมดเลย
เออแต่เด็กตึกจิมเพื่อนๆเรานี่คือเก่งเรื่องโซเชียลกันมากเลยนะ
โอ้โหเพื่อนผมในตึกก็มีอยู่ไม่กี่คนเองอะ
ในตึกอ่ะ เออ เออแล้วเป็นไงบ้างอะตอนนี้กับการทำงานที่อยู่กับน้องๆรุ่นน้องๆในตึกหรือว่าเพื่อนๆเลย
ครับ ก็ happy ดีนะครับเป็น ตึกที่มีกิจกรรม ไม่หยุดแม้แต่วันเดียว
เออ
ใช่ก็จะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆครับก็ รู้สึกสนุกดีครับก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงมี feat อะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ
อ่ะโอเคขอบคุณครับสกาย
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่หนุ่ม
ลูก
เก่งมาก
เก่งมากออกอีเวนต์แบบ
เออ
ตัวกับนานี้อีกตัว20ตัวเป็น10ตัวแล้ว
อะไรนะ
แล้วบอกหนึ่งหนึ่งแล้ว
อ้าว
พรุ่งนี้วันมงคลพี่ขอสักนิดนึงมันเป็นติ๊กติ๊กก็ได้เป็นติ๊กติ๊กก็ได้
เมื่อกี้
อะไรนะครับ
เป็นติ๊กติ๊กก็ได้พรุ่งนี้วันมงคลเอาสักนิ้วสักนิ้วอะไรอย่างเงี้ยสองนิ้ว